สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมรถไถนาอีสานซิ่งครับ ช่อง YouTube วันนี้พามาดูไอ้หนุ่มแขนยาวครับ พามาดูของยาวหน่อยครับวันนี้ โกมัตสึครับ PC 200 ครับ เล่นโคลนครับ เล่นโคลน นี้จ้างมาเป็นรายวันครับ วันละ 18,000 บาทครับ 18,000 บาทสำหรับค่าตัวของเจ้าแขนยาวครับ แต่ละวัน อันนี้ตกลงกันว่า 3 วันครับ 3 วัน วันนี้เป็นวันแรกครับ วันแรกวันเริ่มงานครับวันนี้ ว่าจะมีปลาไหล ไม่มีปลาไหลเลยครับพี่น้อง ปลาไหลไม่มีเลย ว่าสิได้ต้มเปียกบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาไปดูการจ้วงครับ การจ้วงหน่อย จ้วงโคลนหน่อย น่าจะมีปลาไหลนะ ไม่มีปลาไหล ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห นี่ว่าแขนยาวแล้วยังไม่ถึงนะฮะ ครับ มาทำงาน เอาต้นผือต้นปือออกครับ นี่ครับ รอบบ่อรอบสระนี่แหละครับ แขนดังเอียดอาดเอียดอาดเลยพี่น้อง อันนี้พรุ่งนี้จะให้คนลงไปเก็บกู้ครับ ส่วนที่เหลือครับ โอ้ สุดแขนครับ สุดแขน สุดแขนแล้วครับ นี่ครับ สภาพ อันนี้จะเป็นงานปรับปรุงพื้นที่ครับ สุสานเจ๊กครับผม ทำความสะอาดใหม่ครับ ตกแต่งใหม่ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบคลิปด้วยเจ้าไอ้หนุ่มแขนยาวนี่นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับผม ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ